ลิลลี่สุดฟิน ลิซ่าโชว์เสียงหวานใสร้องเพลงลอยกระทงพร้อมถาม ลิซ่าแซ่บไหมคะ หลังจากศิลปินดังระดับโลกร็อกสตาร์ลิซ่าลลิสามโนบาลคัมแบ็กเมืองไทยอีกครั้ง โดยครั้งนี้มาพร้อมกับ Exclusive Event ให้แฟนๆ ได้สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษยิ่งใหญ่อลังการที่เป็นมากกว่าคอนเสิร์ต กับโมเมนต์พิเศษกับลิซ่าทั้งร้องเพลง โชว์สเต็ปแดนซ์สุดฮอต พร้อมพูดคุยกันอย่างอบอุ่นในงาน DENTISTE Present Lisa Fan Meet Up in Asia สองพันยี่สิบสี่ Bangkok รวมถึงอีเวนต์สุด Exclusive แห่งปี DENTISTE X Lisa Exclusive After Party ให้กับแฟนๆ ที่ไบเทคไลฟ์ในงาน DENTISTE X Lisa Exclusive After Party ลิซ่าปรากฏตัวในลุคสุดแซ่บเรียกเสียงกรี๊ดให้กับแฟนๆ เป็นจำนวนมาก ช่วงหนึ่งในงานแฟนคลับขอให้ลิซ่าร้องเพลง ลอยกระทง งานนี้สาวลิซ่าไม่ทำให้ลิลลี่ชาวไทยผิดหวังโชว์เสียงร้องที่ใสกังวานระดับ Angel Voice จัดเพลง ลอยกระทง สดๆ ให้เต็มเพลง นอกจากนี้ยังเรียกเสียงกรี๊ดแฟนๆ ต่อเนื่องหลังจากที่พิธีกรถามว่าชอบกินอาหารแซ่บหรือของหวาน ซึ่งลิซ่าตอบว่าอาหารแซ่บค่ะ ชอบกินแบบแซ่บๆ ชอบกินยำมะม่วงพวกยำยำตำตำระหว่างที่ตอบคำถามแฟนๆ ถามลิซ่าว่าลิซ่าแซ่บไหม ลิซ่าถามกลับว่าลิซ่าแซ่บไหมคะ พร้อมกับโพสท่าเซ็กซี่เรียกเสียงกรี๊ดจากลิลลี่จำนวนมาก